สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องนิชาสตอรี่นะคะ วันนี้เราจะมาเก็บมะยม ซึ่งดกมากๆเลยนะคะ อยู่บนต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้นิชาด้วยนะคะ มาเลยค่ะ เราไปดูต้นนี้นะคะ ทุกคนเราจะให้มาดูต้นมะยมที่บ้านเรานะคะ ดกมาก เดี๋ยวเราจะสอยเอามะยมนะคะ ไปทำกินกับน้ำพริกกะปิฉ่ำๆบอกเลยว่าเปรี้ยวอร่อยแล้วก็สดมากนะคะ เดี๋ยว เราจะขึ้น
I've been running from it, tired of running from it, scared of feeling something, now I'm stuck here trying.
นี่นะคะ เราจะไม่ขึ้นเองเพราะเราเป็นผู้หญิงอ่อนแอนะคะ เราจะให้ผู้ชายขึ้นได้มันยาวมากเราจะหักก้านนี้อุ้ยมันใหญ่ไปไหมเอาก้านนี้น่ะ
นี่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 นะคะ เรามีคนขึ้นให้แล้วนะคะ เราจะหักมาทั้งก้านเลยทุกคน เราจะไม่เอาเป็นลูก เราจะเอาเป็นก้านไปเลย มาแล้ว นี่นะคะ เราได้แล้วทุกคน บอกเลยว่า เด็ดมาก อร่อยมาก เปรี้ยวมาก เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูเลยนะคะ อือหือ ไปกินกับน้ำพริกค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราได้มะยมแล้วนะคะ ก้านหนึ่ง เราจะกินคนเดียวนะคะ แล้วก็น้องกินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำพริกกะปิฉ่ำๆนะคะ บอกเลยว่ามันจะแซ่บแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
เราไปเอามะยมมาถึงหน้าบ้านแล้วเราจะกินยั่วๆทุกคนให้ดูนะคะว่าสดๆจากต้นแล้วมันจะฉ่ำขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ข้างทางรถอาจจะเสียงดังหน่อยนะคะเอาเรามานี่นะคะ น้ำพริกเราทำมาแล้วนะคะยั่วมากทุกคนดูดิ นี่ ดูมะยม เอามาเลยหนึ่งก้านนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินให้ดูนะคะ
นะ
นี่นะคะ เราจะชิมก่อนนะคะ ลูกแรก อือหือ ทุกคน ตุ้ยมากๆเลย ตุ้ยบักพริกนะคะ อืม
อร่อยอะแล้วก็คายในมันทิ้งนะคะ หรือว่าใครอยากจะกินในก็ได้นะคะ ในก็คือเม็ดนะคะ อือหือ มาใกล้ๆค่ะ อืม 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 ขนาดแมวยังหิวอ่ะ ดูดิทุกคน นี่ อีกหนึ่งคำนี่อืม มันแบบ มันเป็นมะยมที่กำลังสุกพอดีอะทุกคน แล้วเข้ากับน้ำพริกแล้วใส่กะปิแล้วก็ใส่น้ำตาลน่ะ จัดไปอีกหนึ่ง สามสี่ห้า ไป
อือหือ ใครที่ง่วงๆต้องจัดนะคะ มันอร่อยมากจริง อืม เราจะกินแบบนี้เลยนะทุกคน เราจะกินแบบนี้เลยนะคะ เหมือนพวงองุ่ เลยทุกคนมาซูมดูค่ะ เราจะเอาเข้าปากคำหนึ่งเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะทุกคน อือหือ อือหือ
อดไม่ได้นะคะกินด้วย งั้นกินเข้ามากิน แม่มาซิม แซ่บ มาซิม
นี่นะคะสามสีพี่น้องที่แท้ทรูนะคะ อืมมันอดไม่ได้ต้องเข้ามากินด้วย มันไม่เปรี้ยวขนาดนั้นเลยทุก
คนมันแบบ มันสุกแล้วอะ คือดีอะ เหมาะสำหรับแก้ง่วง แซ่บมาก เต็มสิบนะคะสดๆไม่ต้องดองไม่ต้องหมักไม่ต้อง อะไรทั้งนั้นนะคะเรากินสดๆจากต้น เขาบอกว่า
กินมะยมมันดียังไงนะแม่ มันแก้ยังเกาะ แก้ไข้แก้ไอด้วยใครที่เป็นไข้เป็นหวัดถ้ากินมะยมลงไปแล้วมันจะชุ่มคอมันจะหายไข้นะคะแม่บอก ดีมาก
ตอนนี้เราก็จะไปกินให้หนำใจก่อนนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะใครอยากจะให้ทำคอนเทนต์แบบไหนกินอะไรหรือว่าไปไหนแนวไหนนะคะสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ